คุณพี่ปีชานะครับ จากไหนนะครับพี่
บ้านโป่งครับ
จากบ้านโป่งนะครับ พี่ไม่เคยมาดูรถเลยนะครับ โอนมาจำแล้วก็มารับรถเรามีรถจริงนะครับ มีรถจริงมีตัวตนจริง ไม่ใช่มิจฉาชีพครับ วันนี้รับรถแล้ว ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ขอให้พี่เดินทางปลอดภัยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยครับ โอกาสหน้ามาอุดหนุนน้องๆใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้บารมีหลวงพ่อโตหลวงปู่ม่วงปู่แย้มคุ้มครองพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ครับ
ปุ๊บมันกระเด้งขึ้นมาปึ๊บอ้าว
อืม
ผมก็
พาไปวัดหน่อย
ผมก็เลยบอกว่า ผมผมก็เลยบอกเฮ้ยคันดำนี้ แล้วผมดูป้ายทะเบียนอ้าวเอาเลยผมก็ผมก็
อ๋อ ก็คือคือมิจฉาชีพนะหนึ่งมันจะไม่เห็นหน้าสองจะไม่เห็นรถ
นั่น ผมก็ว่า
มันจะทำไงก็ได้ให้เราโอนให้ได้อะ เพราะ พอจริงดูรถ ดูให้เห็นรถจริง ผมแนะนำอย่างเงี้ยแล้วโอกาสที่เราจะไปแจ้งความเราพยายามโอนสักพันสองพันพอเยอะๆถ้าเรามั่นใจเยอะๆอย่างผมว่าว่าพี่โอนสองพันนะหรือพันเนี้ยแล้วประมาณสองพันเออนะมันจะชัวร์กว่า